คลิปวิดีโอนี้ก็สิได้พามาเบิ่งทางหลานสาวเนาะ น้องหลานสาวลิเพิ่น หลานสาวน้ำดี แล้วก็แม่กระเต็ด พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นห้าคน อุ้มลูกอุ้มเต้าไปเลย จากบ้านไปเลยนะทุกคน เพราะว่าด้วยความมันลำบากนี่แหละเนาะ ก็ต้องไปดิ้นรนหาเงินเนาะ หาเงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ซื้อข้าวซื้อน้ำ เพิ่นก็ไปหมดครอบครัวเลยนะทุกคนเนาะ ทิดบ่างก็เลยถ่ายวิดีโอ หรือว่าบรรยากาศนี้ให้ FC ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมนำกันเนาะ ก็มีห้า หก เจ็ดคนพู้นแหละ เพิ่นไปขึ้นรถอยู่ตาแหลวเนาะ ทิดบ่างก็เลยว่าเอารถไถไปส่ง ก็มีได้มีเพิ่นหลายดอก ก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเสิน้ำมัน แล้วก็รถไถก็รถไถกับอีแม่หั้นแหละ แล้วก็พาเพิ่นไปเนาะทุกคน กันน้ำมกน้ำเจอนี่แหละ เฮาก็ไม่มีเพิ่นเลยซอย ก็ทำอิดว่าสิพากันขี่รถจักร มันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันสี่ห้าคน เฮาก็เลยว่า เออ มีรถไถอยู่ เอารถไถไปก็ได้เนาะ ไปส่งกรรมกรไปปาเซบ่ได้นี่ เอารถไถไปส่งอยู่ตาแหลว กะตอนเช้าๆ เนาะ ฮอดพุ้นกะมีประมาณ 9 โมงพุ้นแหละ ทางก็ไม่ดีแน่ทุกคน เออ <laughs> ตู้ ดำดี ดำดี เออ คือแน่แบบนี้ ไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
เบอร์โทรเด้อ
เบอร์โทรเฮาบ่
อยู่นำป้าดอยมีหรือเปล่า
เออ มี มี
ป้า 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 อันนี้ อันนี้เปล่า เออ แม่นบ่ เออ แม่น
เออ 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 เอา โชคดี โชคดี เดินทางปลอดภัย ไปแล้วนะทุกคน เออ ไป เมือได้เฮาบัดนี้กันทุกคน เมือด้วยรถอีแตน ทิดบ่างก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเด้อทุกคนเนาะ ก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้ว แล้วก็ส่งเพิ่นขึ้นรถนะทุกคน แต่ทิดบ่างจะบอกว่าเพิ่นขี่รถนี่ก็สิขี่แต่ตาแหลวไปฮอดหลัก 35 นี่เพิ่นก็เอา 50,000 แล้วทุกคนเนาะ แต่หลัก 35 ไปหานะ ปากเซเนาะ ปากเซก็สิลงอยู่อันนะ คิวรถสายใต้เนาะ ขี่รถสายใต้แล้วก็สิขี่แต่คิวรถสายใต้หั้น ขี่รถอันนะ อัตตปืออีก ขี่ไปฮอดพู้นแหละ บ้านทุ่งหวายพู้นแหละเนาะ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานบ่อนนั้น แล้วก็เฮาไปในบ้านทุ่งหวาย แล้วก็แยกย้ายกันบัดนี้นะ เพิ่นก็สิไปหาเก็บหมากกะเพทุกคน คือคลิปวิดีโอนี้ก็ทิดบ่างก็ถ่ายให้เบิ่งนะ ก็ถือว่ามีได้เก็บภาพละเอียดไปเลยนะทุกคน ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าโทรศัพท์ทิดบ่างก็ติดๆขัดๆแน่ บัดเปิดมามันค้างนะ ก็จึงได้ถ่ายนะ อันนี้แหละทุกคน ก็เลยเอาวิดีโอนี้ให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ทิดบ่างก็อยู่ป่าอยู่ดงพี้แหละเนาะ มาหาเลาะเบิ่งแบ้ทุกคน แบ้มีเห็นเนาะ เอาเป็นแล้วก็ฝากติดตามในตอนต่อไปว่าทิดบ่างจะเฮ็ดไปเลย จะเอาลงให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมนำกันเนาะ บรรยากาศ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ทุกคน สบายดีเด้อ